สงสัยว่ากัปตันคนเก่งของเราจอร์แดนเฮนเดอร์สันนั้นจะไม่ได้ไปท่องเที่ยวทริปขี่อูฐอย่างสบายใจแล้วนะสิครับ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมอ่านผ่านๆตามานะครับ แล้วก็เสพข่าวอ่านข่าวหาข่าวไปเรื่อยๆนะครับ เห็นดราม่าจ่อถล่มรอบตัวเฮนเดอร์สันเลยนะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับ เป็นแบบเบาๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ ก็คือว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตของแฟนบอลท่านหนึ่งนะครับที่ต่างประเทศนะครับ คือเขาตัดเอาคลิปมาส่วนหนึ่งเอามาให้ดูนะครับ ก็คือเป็นช็อตที่เฮนเดอร์สันเนี่ยกำลังเดินอ่าอยู่ในสนามซ้อมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็เดินสวนมาเพื่อนอ่าในคลิปเนี่ยก็คือคอตตาซิมิกาแล้วก็โจโกเมสนะครับ คือแบบหลบตาทำทำเมินเอาง่ายว่าทำเมินอ่ะไม่มองหน้าไม่ทักทายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเฮนเดอร์สันก็แบบตาลอยๆอะไรประมาณนี้ครับ คือเป็นการตั้งข้อสังเกตว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขาไม่โอเคกันหรือเปล่า กับการที่เฮนเดอร์สันเนี่ยตัดสินใจย้ายไปซาอุอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตของคนคนหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้แบบเป็นสำนักข่าวหรืออะไรออกมาตีแผ่นะครับ แล้วก็มีคนเข้าไปดูคลิปนี้เนี่ยเป็นแสนคนแล้วเท่านั้นเองครับ ก็เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มในดราม่าช็อตแรกนะครับ ส่วนดราม่าขบวนใหญ่เลยเนี่ยที่เรียกได้ว่าขบวนกฐินขบวนผ้าป่าเนี่ยก็คือกลุ่มของ แอล จี บี ที พลัส นั่นเองครับ ที่ออกมาเรียกได้ว่าแถลงนะครับว่าแสดงความผิดหวังในตัวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนมาตลอดนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรแล้วก็สนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที พลัส เนี่ยอย่างมากเลยนะครับ ถึงขนาดเป็นผู้ที่ว่าอ่าเป็นหนึ่งในผู้นำเลยก็ว่าได้นะครับ ในการที่สวมปลอกแขนนะครับสีรุ้งอ่ะที่เป็นการสนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเท่าเทียมทางเพศนะครับ ในการที่สวมปลอกแขนสีรุ้งเนี่ยครับเป็นการสนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที การเท่าเทียมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งการที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยตัดสินใจไปเล่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีกฎหมายที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยเกี่ยวกับกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยนั่นแหละครับก็เลยพวกเขาเนี่ยเลยตั้งข้อสังเกตกันออกมาว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยกำลังทรยศหักหลังกลุ่มของพวกเขาหรือเปล่าครับ ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องเบาๆซะแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่แฟนบอลไม่ใช่แค่กลุ่ม แอล จี บี ที เท่านั้นนะครับที่ออกมาวิจารณ์สำนักข่าวดังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Atlantic Sky Sport หรือแม้กระทั่ง Liverpool Echo ก็ออกมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ในการตัดสินใจของจอร์แดนเฮนเดอร์สันในครั้งนี้กันอย่างแบบอึกกระทึกพอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับล่าสุดก็เป็นตะลุงแกรมซูเน่นะครับอดีตมิดฟิลด์ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวเป็นกูรูปากแจ๋วที่ไม่ได้ไปแจ๋วกับทีมอื่นด้วยนะแจ๋วกับลิเวอร์พูลนี่แหละจนตอนนี้เด็กหงจะพากันเกลียดกันหมดอยู่แล้ว <laughs> ออกมาวิจารณ์เฮนเดอร์สันนะครับบอกว่าการที่เฮนเดอร์สันเนี่ยตัดสินใจย้ายไปเล่นกับโปรลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยนั่นเท่ากับว่าจะเป็นการทำลายชื่อเสียงทั้งหมดที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้โอ้โหลุงโคตรแรงอ่ะรวมถึงนักข่าวดังจากช่อง บี บี ซี อย่างเมลิซาเรดดี้นะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เฮนเดอร์สันเช่นกันนะครับโดยบอกว่าเกรงตัวไว้เลยนะครับเตรียมตัวรอรับแรงกระแทกได้เลยนะครับเพราะว่าฉันว่าเขาจะต้องรู้แน่นอนว่าเขาจะต้องโดนแน่ๆนะครับเขาต้องรู้ตัวแน่นอนว่าจะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรบ้างแน่นอนนะครับ ซึ่งเฮนเดอร์สันเนี่ยจะต้องคิดหนักมากแน่นอนครับและเขาเนี่ยจะไม่มีวันหาวิธีที่จะหยุดความรู้สึกของผู้คนที่รู้สึกว่าเขาถูกพวกเขาเนี่ยถูกหักหลังจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้เลยครับทั้งทั้งที่โอกาสตรงนี้จะเป็นโอกาสแสดงจุดยืนต่อการที่เป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างกลุ่ม แอล จี บี ที ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วแท้ๆนะครับแต่ว่าเขากลับที่จะเลือกที่จะมองข้ามมันไปนะครับมีหลายๆคนเนี่ยออกมาวิจารณ์เนี่ยออกมาบอกออกมาอวยเฮนเดอร์สันกันว่าโหเงินก้อนดังกล่าวที่เขาจะได้จากซาอุเนี่ยมหาศาลถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยซึ่งนั่นไม่จริงครับเจ๊นักข่าวคนนี้ได้บอกว่าเฮนเดอร์สันนะเงินเยอะอยู่แล้วนะฮะสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาย้ายไปซาอุนะนั่นคือชื่อเสียงของเขาต่างหากครับที่มันจะแย่ลงไปกว่าเดิมครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าอ่วมอ่วมเลยอะนะคือเห็นใจนะผมเอาง่ายเราเราไม่รู้ว่าความคลั่งทีมความคลั่งในตัวของนักเตะในฐานะที่แบบเราเป็นแฟนบอลชาวไทยอะอาจจะไม่หนักเท่ากับพวกเขาก็ได้เนาะพูดจริงๆคือไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมเองผมแบบเฮ้ยกูไม่ได้ไป เราไปเล่นเราก็ไปทำเพื่อครอบครัวเราไม่ได้ไปเหยียดใครนี่ว่าเราไม่ได้ไปเหยียดกลุ่ม แอล จี บี ที โชว์เขาที่ซาอุนี่ว่า คือกูก็ไปทำเพื่อครอบครัวป่ะวะทำเพื่อตัวเองป่ะวะเราไม่ได้ขอตังกลุ่มนี้กินอะหรือว่าเราได้รับเงินจากกลุ่มนี้ด้วยเหรอก็เปล่าหรือเปล่าครับเขาก็ไม่ได้ให้เงินเรากินนี่ใช่ไหมสำหรับเฮนเดอร์สันน่ะเราต้องทำเพื่อปากท้องทำเพื่อครอบครัวนะครับ ก็ไปหาทำมาหากินสุจริตนะครับก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครด้วยนะฮะก็ เอาเป็นว่าไม่รู้นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่า กัปตันเฮนโดเราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรอ่ะเขาก็ไปทำเพื่อครอบครัวเขาครับสุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกัปตันด้วยนะครับก็ขอให้ผ่านดราม่าเรื่องนี้ไปได้นะครับสุดท้ายแล้วมันก็จางหายไปเองนะครับเพราะว่า อืมพูดเรื่องพวกนี้มันดราม่ามันมาแป๊บเดียวครับเดี๋ยวคนก็ลืมครับก็กัปตันก็สู้เพื่อลิเวอร์พูลมามากแล้วก็จากนี้ไปก็สู้เพื่อครอบครัวบ้างนะครับสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็สู้ๆนะครับกัปตัน